ตอนนี้อยู่ในย่านของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้รถจาก JNR DD51 นะครับกำลังเคลื่อน ขบวนบรรทุกหินนะครับ ออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่คือแหล่งที่ ซ่อนหินเอาไว้นะครับ <laughs> คือเก็บหินเอาไว้นะครับ นี่นะครับ เคลื่อนตัวแล้วนะครับ เคลื่อนขบวนออกแล้วนะครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับจะไปทำงานนะครับ ตามคำสั่งนะครับ ถูกคำสั่งให้ออกไป ปฏิบัติหน้าที่นะครับ วันนี้ใช้เครื่องจักรหนักเลยนะครับ ในการออกโรยหินนะครับ บริเวณด้านเหนือของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวต้องออกจากหัวประแจก่อนนะครับ วันนี้หินเต็มคันรถเลยนะครับ ไป ว้าว DD51 นะครับ 1137 ออกทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ หลังจากได้รับคำสั่งนะครับ ให้ออกหน้างานนะครับ ตอนนี้ขบวนบรรทุกหินนะครับ นำโดยรถจาก JNR นะครับ DD5111 number 1137 นะครับ ออกจากที่ตั้งแล้วครับ หลังจากที่จอดแอบอยู่นานแล้วนะครับ พร้อมปฏิบัติหน้าที่นะครับ จะออกมาแชร์แล้วนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวออกมาแชร์แล้วครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปออกประแจที่ หมายเลข1เลยนะครับ ที่หลังวัดดอนตูมนะครับ แล้วก็วิ่งกลับมานะครับ เพื่อจะมาโรยหินนะครับ ย่านเหนือทางด้านเหนือของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับ เคลื่อนตัวตามคำสั่งนะครับ ออกทำงานกันแล้วนะครับ ขบวนบรรทุกหินนะครับ มีเจ้า LT-02 รถเกรดบดอัด ปรับไหล่ทางนะครับ ห้อยท้ายไปด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้าชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ หนองปลาดุกชาแนลครับ